บทที่ แปดร้อยแปดสิบเก้า นิพพานเพลิงสวรรค์ เสี่ยวเหมยพร้อมหรือยัง ถังซานนำตรีศูนย์เทพสมุทรกลับและจับมือซ้ายของเหมยกงจือเคียงข้างกัน ด้วยความคาดหวังบนใบหน้าของเหมยกงจือ เขาพยักหน้าอย่างหนัก จักระของสายเลือดที่อยู่ด้านหลังศีรษะทับซ้อนกันและพลังทั้งหมดของสายเลือดก็พุ่งเข้าหาภายในแบรนด์นกยูงอวกาศของแท้งซานจิตสำนึกทางวิญญาณและพลังสายเลือดยังคงผสานกันช่องสีขาวเงินปรากฏขึ้นด้านหลังพวกเขาทั้งสองคน ขณะที่ข้อความปรากฏขึ้นก็เต็มไปด้วยกฎสีแดงเข้มที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ มือของแท้งซานค่อยๆผสานเข้ากับเธอตามส่วนที่เหมยกงจือถือไว้และใบหน้าของเขาก็เริ่มหลอมรวมกับเธอ มีรูปลักษณ์ที่เจ็บปวดอย่างยิ่ง ใบหน้าของเทพปีศาจทรุดลงเมื่อเขาไปถึงระดับของเทพราชาเขาก็รู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับเวลาและพื้นที่ของจักรวาลโดยธรรมชาติ จิตสำนึกของเขาถูกกดขี่โดยสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดที่ยังคงเดินทางผ่านกาลเวลาและอวกาศ ในแดนมรณะหลังจากการโจมตีของพันธมิตรเผ่าพันธุ์มนุษย์แอร์และงู เหล่าทวยเทพก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ มนุษย์ที่มีสิ่งประดิษฐ์ สิบสอง ระดับบนร่างกายของพวกเขาดูเหมือนจะมีความแข็งแกร่งจริงๆประมาณระดับที่สิบเป็นไปไม่ได้มันช้ามากที่จะจัดการกับมอนสเตอร์ธรรมดาที่ไม่ใช่ระดับพระเจ้าในสายตาของพวกเขา รู้สึกราวกับว่าภัยคุกคามเพียงอย่างเดียวคือผู้หญิงและผู้ชายที่มีผมคริสตัลแอร์และงูแปดหัวที่มีการระเบิด ฉันไม่รู้สถานการณ์ด้านข้างของปีศาจ แค่มองด้วยวิธีนี้ทำไมเราไม่ลองดูละบางทีอาจมีวิธีฆ่าที่นองเลือด ปีศาจพยากรณ์ก็พูดกับปีศาจที่อยู่รอบตัวเขา เส้นทางสายเลือดแบบไหนนอกจากผู้นำไม่กี่คนที่นี่ไม่มีอะไรมาขวางการดำรงอยู่ของเราได้อย่างแน่นอน อสูรเทพแห่งการต่อสู้บ้าคลั่งโกรธจัด และหลังจากซ่อนตัวอยู่นานเขาก็หายใจไม่ออกตาย ลอง ลองมัน เสียงกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางเทพเจ้าอสูร โดยทำนายว่าดวงตาแนวตั้งสีม่วงดำขนาดใหญ่จะปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเทพปีศาจ และรัศมีจิตวิญญาณอันสง่างามก็ปกคลุมพื้นที่ด้านล่างทั้งหมดทันที เขาเป็นเทพอสูรที่ทรงพลังที่สุดของเผ่าอสูร ยกเว้นพวกปีศาจปีศาจและภูตผีและความแข็งแกร่งของเขาได้มาถึงราชาเทพครึ่งขั้นแล้ว บัส พื้นที่ใต้พิภพทั้งหมดเงียบงันและมนุษย์ปีศาจนกยูงและขุมพลังระดับพระเจ้าอื่นๆที่ต่อสู้อย่างดุเดือดกับสัตว์อสูรก็ล้มลงพร้อมๆกัน รูปลักษณ์แห่งความปิติปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเทพปีศาจและในวินาทีต่อมาก็ถูกแทนที่ด้วยความประหลาดใจไม่รู้จบ เปลวไฟหลากสีลุกโชนทุกคนฟื้นคืนชีพ จริงๆ หลินซีโม่วู่ปิงจี้ แมวใหญ่และซูฉินรวมตัวกันเป็นวงกลมเล็กๆภายใต้พลังของคริสตัลพวกเขาไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด มนุษย์ที่ฟื้นคืนชีพเหล่านั้นไม่รู้ว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้น แต่รู้สึกราวกับว่าพวกเขาฟุ้งซ่านครู่หนึ่ง อีกครั้ง เทพปีศาจพยากรณ์กัดฟัน บัส มนุษยชาติได้ล่มสลายอีกครั้งและฟื้นคืนชีพอีกครั้ง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ คราวนี้เป็นตาของเผ่าปีศาจที่พูดไม่ออกทว่าไร้คำพูดพูดไม่ออกทันใดนั้นหัวงูยักษ์ทั้งแปดตัวได้พบตำแหน่งและกัดพวกมัน แม้ว่าวิญญาณระเบิดในตอนนี้ไม่สามารถฆ่าเขาได้ในไม่กี่วินาที แต่ก็ยังทำให้เขาได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่ง ตั้งแต่การปรากฏตัวของปีศาจเผ่าพันธุ์งูใหญ่เคยได้รับความคับข้องใจเช่นนี้ได้อย่างไร กล่าวอีกนัยหนึ่งสามารถทนต่อความคับข้องใจแบบนี้ได้หรือไม่ ทุกครั้งที่เทพปีศาจสวรรค์ระเบิด อย่างน้อยเขาจะกินเผ่าปีศาจนับหมื่นอย่างเปล่าประโยชน์ นับตั้งแต่เขากลายเป็นสายเลือดสุดยอดของแท้งซานงูแปดหัวไม่เคยได้รับความเดือดร้อนเช่นนี้เลย กลุ่มพลังอสูรมองดูหัวใหญ่ทั้งแปดที่จู่ๆเข้ามาทันใดนั้นพวกเขาก็ลุกเป็นไฟและการโจมตีนับไม่ถ้วนก็ล้มลงบนงูแปดหัว อย่างไรก็ตามต่อหน้าสัตว์ร้ายดังกล่าวการโจมตีทันทีทั้งหมดเป็นเหมือนเรื่องตอลกอ งูแปดหัวซึ่งถูกทุบตีก็โกรธโดยตรง ทุกครั้งที่ถูกทุบตีเขาต้องใช้พลังงานจำนวนมากที่อธิบายไม่ได้เพื่อฟื้นจากอาการบาดเจ็บ นี่ไม่ได้ทำให้เขากินเปล่าๆโดยตรงหรอกหรือกินหนักมากแต่ผลกลับไร้ผล เขาทนไม่ไหวแล้ว คำราม เลือดสีแดงสดพุ่งออกมาราวกับหินหนืดไปทางเทพอสูรจำนวนมาก และเทพปีศาจก็เปลี่ยนโฉมหน้าอย่างรวดเร็ว นี่คือไฟหยินที่มืดมนที่สุดในโลก และยังมีความสามารถในการกัดกร่อนที่ทรงพลังมาก หลังจากที่เลือดของงูแปดหัวพ่นออกมา แม้แต่พื้นที่ที่เหลือก็กระจัดกระจาย แต่เลือดนี้เพียงอย่างเดียวทำให้ลมหายใจของเขาลดลงอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ รีบวิ่งไปที่ประตูอวกาศอีกครั้งและเริ่มกินปีศาจธรรมดาเหล่านั้น จริงๆนำคนอื่นๆเข้าสู่วงการต่อสู้ของปีศาจทั้งเจ็ดในทันที เมื่อมองดูนางคริสตัลที่อยู่บนท้องฟ้า เทพอสูรทั้งเจ็ดสิบองค์รวมทั้งเทพอสูรพยากรณ์และเทพอสูรสงครามบ้าคลั่งก็เงียบไปพร้อมๆกันฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาทั้งเจ็ดสิบเทพปีศาจเงียบลง ตอนที่แปดร้อยเก้าสิบ ดาบศักดิ์สิทธิ์มาถึง พลังมังกรผ่านไปจริงๆแบ่งออกเป็นเก้าเงาและแบ่งเทพปีศาจทั้งหกสิบสามออกเป็นวงกลมการต่อสู้ของเขาโดยตรงและเขาเองก็เข้าหาทั้งเจ็ดรวมถึงปีศาจแห่งการทำนายและปีศาจการต่อสู้ เทพอสูรพยากรณ์มองดูหญิงคริสตัลสุดสวยที่อยู่ข้างหน้าเขาและตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาคิดไม่ออกคิดไม่ออกจริงๆทำไมจู่ๆถึงมีตัวตนอยู่ในนี้พื้นที่ที่กล้าเผชิญหน้ากับเทพปีศาจทั้งเจ็ดสิบองค์ และดูเหมือนเธอจะเป็นคนสบายๆคุณเทพปีศาจคำทำนายรู้สึกปวดหัวเล็กน้อย และจิตสำนึกของอาณาจักรราชาเทพครึ่งก้าวมองไปที่สตรีคริสตัลที่อยู่ข้างหน้าเขาและตัวสั่น ฉันอยู่นอกดาวแล้วไม่ต้องแปลกใจ รอยยิ้มขี้เล่นปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่บอบบางอย่างหาที่เปรียบมิได้ และวู่ปิงจี้ที่อยู่ด้านข้างก็รู้สึกเหมือนกับถังซานเล็กน้อย เดี๋ยวก่อนมันค่อนข้างลำบากที่จะฆ่าพวกคุณทุกคน ดังนั้นพักผ่อนให้เต็มที่ จริงๆพูดกับเทพปีศาจทั้งเจ็ดสิบองค์พร้อมกับร่างโคลนเก้าตัวติดต่อกัน เทพปีศาจมักรู้สึกว่าควรพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ ในโลกของวอร์คราฟต์เมื่อเวลาผ่านไปและพื้นที่รูปลักษณ์ดั้งเดิมของดาบเทพอาชูราก็ถูกเปิดเผยอย่างช้าๆ เมื่อเทียบกับการฉายภาพควบแน่นที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายเวทมนต์ในมือของเหมยกงจือ ดาบวิเศษอาชูราของจริงมีออร่าที่สง่างาม และเครื่องหมายเวทมนต์ก็เรียบและสะอาดไปหมด หากมองเพียงรูปลักษณ์ภายนอกก็ยากที่จะเชื่อมต่อสองสิ่งประดิษฐ์ไปด้วยกัน เหงื่อหยดจากหน้าผากของถังซานและตอนนี้เขาก็เหมือนกับที่เธอปฏิบัติต่อเขาในชีวิตก่อนหน้านี้ แปลงร่างเป็นผู้ถือดาบอาชูราและอาศัยการเชื่อมต่อในตำแหน่งของพระเจ้าเพื่อรวมเข้ากับเธอ แม้ว่าฐานการฝึกฝนของเหมยกงจือในปัจจุบันจะถึงระดับสูงสุดของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แล้ว แต่ก็ยังยากที่จะนำออร่าของดาบชูราไป ถ้าคุณไม่ระวังคุณอาจถูกปีศาจพัดพาไปดังนั้นในฐานะที่เป็นรุ่นของราคาเทพสามีของเธอสิ่งที่ถังซานต้องทำคือทำให้กระบวนการทั้งหมดขององค์การเรียกคืนดาบอาชูราสามารถควบคุมได้ นานมาแล้วดาบเทวเทพอสูรน่าจะถูกเรียกว่าดาบอสูรอสูรซึ่งแสดงถึงเจตนาฆ่าอย่างสุดโต่งของอาณาจักรเทวะที่พวกเขาอยู่ณตอนนั้นแต่ตามอารมณ์ของแท้งซานเขาไม่เต็มใจที่จะฝึกฝนเจตนาฆ่าถึงขีดสุดและสิ่งนี้จะมีผลกระทบอย่างมากต่อเขาและเสี่ยวอู่ ดังนั้นหลังจากฝึกฝนมานับพันปีเขาจึงค่อยๆลดความตั้งใจในการฆ่าภายในดาบอสูรเทพอสูรและหลอมมันให้เป็นดาบเทพอสูรในปัจจุบันด้วยพลังพิพากษาดั้งเดิมที่สุดของอาณาจักรเทวะ นอกจากนี้ยังอนุญาตให้ตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองของเขาเสริมกันจากการเข้ากันไม่ได้ในตอนแรกและส่งเสริมความก้าวหน้าของเทพสมุทรนี่คือพลังศักดิ์สิทธิ์ของอสุราที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแท้งซาน แต่ในกระบวนการทั้งหมดเขายังคงมีร่องรอยขององค์การฆ่าอยู่เพราะต้นกำเนิดของเทพเจ้าชูราคือการฆ่าและการพิพากษาและพลังของกฎหมายที่เป็นของเทพเจ้าชูราก็เป็นกฎแห่งการฆ่าและการพิพากษาเช่นกัน พลังอสุราเล็กน้อยที่เกิดจากการเกิดใหม่ของเขายังเป็นความหมายดั้งเดิมที่สุดขององค์การฆ่าในตำแหน่งเทพเจ้าอสุราด้วยเหตุนี้ดาบอาชูราในมือของเหมยกงจือจึงแตกต่างจากดาบอาชูราตัวจริง เหมยกงจือรู้สึกเพียงว่าผิวหนังที่เขาและถังซานสัมผัสกันเริ่มร้อนแผดเผาและรู้สึกเบาๆว่าพลังงานของถังซานเริ่มสะสมในร่างกายของเขาความสบายใจที่อธิบายไม่ได้ในจิตสำนึกของเขาดูเหมือนว่าพวกเขาเองควรจะรวมกันในร่างกาย ในเวลาเดียวกันภายใต้สถานการณ์เดียวกันพลังของเวลาและพื้นที่ยังคงรักษาการดำรงอยู่ของช่องการการอวกาศและการถือกำเนิดของดาบเทพอาชูรา จนกระทั่งความรู้สึกอบอุ่นนี้ถูกส่งผ่านจากแขนไปที่เอวเหมยกงจือก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติและหันไปมองถังซาน ในขณะนี้ร่างกายส่วนล่างทั้งหมดของแท้งซานรวมทั้งแขนของเขาได้รวมเข้ากับร่างกายของเธอแล้วและเมื่อมองดูสิ่งนี้ก็รู้สึกเหมือนเป็นร่างกายคู่ร่างกายคู่ เกิดอะไรขึ้นดาบเวทมนต์เทพอสูรลงมาดาบเวทมนต์เทพอสูรก็ค่อยๆแตกเป็นเสี่ยงๆและถังซานก็ผสานเข้ากับร่างกายของเธอในขณะนี้เหมยกงจือรู้สึกสับสนเล็กน้อย พลังที่เป็นของเรากลับมาแล้วเสี่ยวเหมยคุณพร้อมที่จะนำความทรงจำในอดีตของคุณไปหรือไม่ถังซานยิ้มและมองไปที่เธอดาบอาชูราได้ผ่านกาลเวลาและพื้นที่ไปแล้วมากกว่าปกติณเวลานี้ขั้นตอนสุดท้ายคือการกลับมาโดยเจตนา ฉันอยากรู้ว่าเราเป็นอย่างไรในอดีต เหมยกงจือตอบเธอเห็นใบหน้าซีดของถังซานและเหงื่อที่หน้าผากของเขา เห็นได้ชัดว่าสำหรับเขาสถานะปัจจุบันเป็นท่อระบายน้ำขนาดใหญ่จริงๆ รวบรวมสติยึดมั่นในต้นกำเนิดและจากนี้ไปคุณจะรู้อดีตของเราทั้งหมด ร่างของถังซานผสานกับเหมยกงจืออย่างสมบูรณ์ ทันใดนั้นดาบเทพอาชูราก็เร่งทะลุผ่านทางเดิน และเสาแสงสีทองที่ปกคลุมเหมยกงจือไว้อย่างสมบูรณ์จากเหนือกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ ผมสีซีดของเธอที่เปลี่ยนจากรัศมีอาฆาตก็กลายเป็นสีแดงเข้มในทันที บทที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ดาบศักดิ์สิทธิ์ชูราถูกระงับระหว่างทั้งสอง คนหลังแสดงท่าทีตั้งคำถามกับเธออีกครั้ง และหลังจากได้รับคำตอบที่แน่ชัดแล้ว ถังซานก็แตะนิ้วไปที่หน้าผากของเหมยกงจือ ในพื้นที่จิตสำนึกที่บริสุทธิ์อย่างหาที่เปรียบมิได้ ทันใดนั้นมีเพียงเธอและถังซานเท่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ นับหมื่นปีช่างกว้างใหญ่ ชายผมยาวกระโดดลงจากหน้าผาสูงโดยเปลือยกาย และดอกบัวโลหะสามดอกก็ระเบิดออกในระยะไกล หน้าผามีคนเคยทิ้งหินก้อนหนึ่งลงมาจากหน้าผา และต้องใช้เวลา สิบเก้า วินาทีในการได้ยินเสียงสะท้อน ซึ่งยาวกว่านรกที่ สิบแปดถึงหนึ่ง วินาที ร่างกายของเขาสลายไปในท้องฟ้าและวิชาเสวียนเทียนสีขาวบริสุทธิ์ไม่เพียงพอที่จะปกป้องเขาจากผลกระทบที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ สลายไปในท้องฟ้า ชีวิตแรกของเขาสิ้นสุดลง บนดาวดวงอื่นหญิงสาวผมสีฟ้าที่มีใบหน้าเหมือนเอลอุ้มเขาขึ้นมาตอนยังเด็ก และเดินช้าๆไปหาชายที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสบนพื้น หันหน้าไปทางมนุษย์ที่ไปถึงเจ้าโต้หลัวด้วยรัศมีของเธอ ลักษณะอ่อนโยนเข้ากับสภาพแวดล้อม มีเลือดทุกที่ คุณรู้หรือไม่ว่าอาณาจักรที่สูงที่สุดในดินแดนจักรพรรดิเงินครามคืออะไร หญิงสาวผู้อ่อนโยนแตะจมูกเด็กน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของเธอ เขาดูไม่ดีเลยตอนที่เขาเพิ่งเกิดและไม่ได้ปลุกสายเลือดจักรพรรดิเงินครามของเขา แต่ดวงตาของเขาว่องไวมากซึ่งทำให้อาหยินไม่เต็มใจในหัวใจของฉันลึก ไฟป่าเผาไม่ไม่ได้และสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิก็จะพัดมาอีกครั้ง ตราบใดที่ฉันไม่ต้องการมันแม้ว่าคุณจะฆ่าฉันและถังเฮ่าที่นี่ในวันนี้ คุณจะไม่ได้รับแหวนวิญญาณของฉัน กระดูกวิญญาณของฉันเท่านั้นต้องการพระเจ้าเจ็ดสิบเจ็ด สี่สิบเก้าองค์ ฉันจะสามารถเกิดใหม่ได้แม้ว่าเจ้าจะติดอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรมากไปกว่าการทำซ้ำๆ ฉันสามารถถวายเครื่องสังเวยโดยสมัครใจและมอบวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณทั้งหมดให้คุณ แต่หลักการคือคุณต้องปล่อยให้เขาและลูกของฉันจากไป ดวงตาของทารกเริ่มว่องไวขึ้นและมีเพียงเสียงร้องที่ดังก้องหัวใจยังคงอยู่ในจิตสำนึกของเขา แม่คะทำไมเราต้องช่วยมนุษย์คนนั้นด้วย ในป่าใหญ่ชิงโต้กระต่ายน้อยน่ารักถามผู้หญิงที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่อยู่ข้างๆเขา เพราะเธอได้รับบาดเจ็บเราน่าจะช่วยเธอได้ ผู้หญิงคนนั้นยิ้มและตอบเธอประโยคนี้ทำให้เธอเริ่มสงสัยเกี่ยวกับโลกมนุษย์ พ่อข้าวต้มพร้อมแล้วอย่าลืมดื่ม เด็กชายร่างผอมบางชื่นชมความสัมพันธ์กับพ่อของเขาและวิ่งไปที่ภูเขาใกล้หมู่บ้าน เมื่อมีสติสัมปชัญญะเขาจึงต้องไปช่วงเวลานี้ทุกวัน การฝึกฝนวิชาเสวียนเทียนและเนตรมันม่วงเป็นความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขานำมาในชีวิตก่อนหน้านี้ เสี่ยวอู่แม่จากไปแล้วคุณถึงหนึ่งแสนปีขอองค์การฝึกฝนคุณไม่ใช่เด็กที่ต้องการการปกป้องจากแม่ของคุณอีกต่อไป ฉันต้องไปหาพ่อของคุณ หญิงสาวหันหลังทิ้งร่างอย่างเด็ดเดี่ยว เธอรอวันนี้รอนานเกินไป เมื่อกระต่ายน้อยเข้าสู่ฐานการเพาะปลูกหนึ่งแสนปีเธอได้พบกับแม่ของเธออีกครั้งฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงอยู่ในอาการโคม่า เมื่อเธอตื่นขึ้นอีกครั้งต้าหมิงและเอ้อหมิงอยู่เคียงข้างเธอและขอโทษเธอ พวกเขาไม่มีเวลาช่วยพวกเขาลงแม่ของเธอ เธอปฏิเสธคำเชิญของต้าหมิงเอ้อหมิงแทนที่จะไปที่แกนกลางของป่าชิงโต้เธอกลายเป็นมนุษย์และออกจากโลกของสัตว์วิญญาณเธอไม่เต็มใจที่จะอยู่ในสถานที่ที่น่าเศร้านี้แม้ว่าจะเป็นเธอก็ตาม ด้วยพรสวรรค์ด้านยิวยิตสูและการแปลงร่างวิญญาณสัตว์อสูร เธอได้รับตำแหน่งเป็นนักศึกษาฝึกงานที่วิทยาลัยนอตติ้งในหมู่บ้านเล็กๆ เมื่อเธอเปลี่ยนชุดนักเรียนที่สะอาดและมาที่บ้านหลังที่เจ็ด เธอได้ยินเด็กสองสามคนเรียกคนหนึ่งในนั้นซึ่งเป็นคนโตที่ดูดีกว่าเล็กน้อย สวัสดีฉันชื่อเสี่ยวอู่ที่แผลว่าเต้นระบำ สวัสดีฉันชื่อถังซานใช่ฉันมาจากที่นี่ ฉันเป็นหัวหน้าหอพักที่นี่เรียกชื่อฉันก็ได้ขอถามหน่อยได้ไหมว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณคืออะไร เขาถามเธอ จิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันเป็นกระต่ายขาวตัวน้อยที่น่ารัก แล้วคุณล่ะ คุณต้องรู้ว่าร่างกายของฉันเป็นกระต่ายกระดูกอ่อนอายุหนึ่งแสนปี ถ้าอย่างนั้นคุณก็เหมาะกับฉันจิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันเป็นอาหารสำหรับจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณ หญ้าสีเงินสีน้ำเงิน เขาดูน่าเบื่อเล็กน้อยซึ่งทำให้เธอรู้สึกน่ารักมาก เธอน่าสนใจจริงใจจริงนะให้ฉันเข้าไปไหม กระต่ายกระดูกอ่อนตัวไหนที่กินหญ้าสีเงินสีน้ำเงิน โดยปกติแล้วสิ่งที่ต้าหมิงเอ้อหมิงและแม่ของเขาเตรียมไว้ให้เขาคือผลไม้วิญญาณ ถูกต้องเรามีกฎในวิทยาลัยที่นักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาทำงานควรแสดงความแข็งแกร่งของศิลปะการต่อสู้ของพวกเขา ดังนั้นฉันอยากจะสู้กับคุณ เรียนรู้จากกระต่ายอายุหนึ่งแสนปีจริงไหม แน่ใจนะ เขาพยักหน้า แน่นอน ความแข็งแกร่งของเขาเป็นอย่างไร เขาบีบน่องของฉัน ใหญ่มาก เขาไม่คิดว่าผมของฉันจะถูกนำมาใช้เพื่อโจมตี อัญประกาศคู่